สวัสดีค่ะ หลนนะคะ เป็นอาหารประเภทเครื่องจิ้ม ที่มีรสชาติไม่จัดจ้าน มีผักเครื่องเคียงหลากหลายตามพื้นที่ ส่วนผสมหลักก็คือกะทิค่ะ ส่วนเนื้อสัตว์ก็ตามพื้นที่เลยนะคะ ใครอยู่ใกล้ทะเลก็มีหลนปู ใครอยู่ใกล้แม่น้ำก็มีหลนกุ้ง แล้วก็ยังมีหลนต่างๆมากมายเลยนะคะ เช่น หลนเต้าเจี้ยว หลนกะปิ หลนปลาเค็ม เป็นต้นค่ะ ส่วนวันนี้เราจะทำหลนกุ้งค่ะ มาค่ะ มาเข้าครัวไปทำหลนกุ้งหรือกุ้งหลนกันค่ะ กุ้งค่ะ กะทิค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลปึกค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ หอมแดงค่ะ พริกชี้ฟ้าค่ะ ส่วนผสมก็จะมีกุ้ง สองร้อย กรัมนะคะ กะทิ หนึ่งถ้วยค่ะ เกลือ ครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำมะขามเปียก หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลปี๊บ หนึ่งในสี่ช้อนโต๊ะค่ะ หอมแดงตามใจชอบนะคะ พริกชี้ฟ้าก็เช่นเดียวกันค่ะ ตามใจชอบค่ะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยนะคะ ส่วนปรุงรสนะคะ เปรี้ยวเค็มหวานนี่ต้องชิมเอานะคะ ชอบรสไหนก็เพิ่มเติมตามใจชอบนะคะ หั่นพริกเป็นท่อนๆเตรียมไว้นะคะ หอมแดงซอยบางๆค่ะ ล้างทำความสะอาดค่ะ หั่นกุ้งแล้วสับหยาบๆค่ะ หรือจะหั่นเป็นชิ้นๆก็ตามใจชอบนะคะ เทกะทิลงหม้อนะคะ ตั้งไฟกลางนะคะ พอกะทิเดือดปุดๆนะคะ ก็ใส่หอมแดงลงไปค่ะ ถ้าใครชอบหอมแดงนิ่มๆนะคะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่กุ้งลงไปนะคะ คนให้กุ้งกระจาย พอกุ้งสุกนะคะ ก็ชิมรสค่ะ ใครชอบรสอะไรเพิ่มรสได้ตามใจชอบนะคะ ชิมรสแล้วค่ะ พอดีแล้ว เราก็จะใส่พริกที่เราหั่นเอาไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดไฟ เสร็จแล้วค่ะ กุ้งหลนหรือหลนกุ้งของเราก็เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหม ไม่ยากเลยเห็นไหมคะ ทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว แถมอร่อยต่างหาก ทานผักได้เยอะเลยค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ